เอาละวันนี้นะครับซุปตาท้าช็อกของเราเดี๋ยวมาดูว่าซุปตาของเราจะมาช็อกท้าช็อกเรื่องอะไรนะและจะเป็นใครด้วยแต่ว่าตอนนี้มีเรื่องช็อกช็อกรออยู่ขอเชิญทั้ง4ท่านครับผม
ค่ะ
มากันเลยทั้ง4คนนะครับซุปตาท้าช็อกบ้างดีกว่าเป็นคุณฟุกเกริกพลนะฮะคุณฟุกจะมาท้าช็อกอะไรไปชมกันเลยครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ เกมส์ดารา ชะลาล่า ผมเกริกพลมัสยวานิชนะฮะ โจทย์ที่ขอท้าคือปลิงทะเลน้ำแดงปลิงทะเลน้ำแดง
ปลิงทะเล เมนูสุดพิสดารจากห้วงท้องทะเล หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าปลิงทะเลที่มีลักษณะผิวนิ่มๆ ที่ใครได้สัมผัสเป็นต้องรู้สึกหยิ่ยๆขยะแขยงไปตามๆกัน แต่ใครจะรู้บ้างว่าปลิงทะเลเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จึงจัดอยู่ตระกูลเดียวกับปลาดาวและหอยเม่น ซึ่งชาวจีนเชื่อว่าปลิงทะเลมีสรรพคุณทางยา และยังสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลายเมนู แต่ที่นิยมทำที่สุดก็คือ เมนูปลิงทะเลน้ำแดงนั่นเอง เมนูปลิงทะเลน้ำแดงนี้ยังเป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านภัตตาคารตั้งจั๊วหลี ที่ตั้งอยู่ที่ถนนข้าวหลาม ตรงข้ามวัดไตรมิตร ร้านนี้เขามีอาหารขึ้นชื่อมากมาย ทั้งข้าวหวานไม่ว่าจะเป็นหัวปลาหม้อไฟกะลอจี้หัวเถา ถ้าใครกล้าพอที่จะริมรสเมนูสุดแหวก อย่างปลิงทะเลน้ำแดง รสชาติระดับภัตตาคารแล้วก็เรียนเชิญได้เลยครับ
เมนูวันนี้ ปลิงทะเลน้ำแดง ถ้าคุณกล้า เราขอท้าคุณ
เจอเมนูท้าช็อกปลิงทะเลน้ำแดงแบบนี้เหล่าดาราของเราจะไหวกันไหม เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันครับ
ผมเกริกพลมัสยวานิชนะฮะ โจทย์ที่ขอท้าคือปลิงทะเลน้ำแดงปลิงทะเลน้ำแดง
กลับมาในช่วงซุปตาท้าช็อก ซึ่งช่วงที่แล้วคุณฟลุกเกลิกพลได้ท้าเมนูสุดช็อกปลิงทะเลน้ำแดงเอาไว้ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเหล่าดาราทั้ง 4 คนจะรอดไปได้หรือไม่
มาแล้วนะครับ ช็อกเกอร์ในวันนี้ของเรานะฮะก็คือคุณอิสิวัฒน์ทีปนาถนะครับพี่นิดนะครับนี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
อะไรอะมันเผาครับผม
ปลิงปลิงไม่ใช่มันเผา ปลิงทะเล
ปลิงทะเล
ฮะ
อันนี้เป็นปลิงทะเลนะครับ
ของไทยหรือของจีนนะพี่อันนี้
ก็แหล่งที่เราหาจะยังอยู่ในประเทศไทย
ประเทศไทย
นะ
เอาไหนครับ
ของเราจะมีร้านประจำที่รับมาจากที่เยาวราชนะครับ
อันนี้ตายหรือยังคะ
ตายแล้วสิครับ
ตายแล้วเนาะ
ตายแล้วครับ
คุกเรียบร้อยแล้ว
ผมก็เห็นเขาแบบเอามาแห้งๆแล้วเราไปแช่ให้มันพองมัน
ใช่ครับ
บวมอะพี่
มันจะมีหลายอย่างครับ อันนี้แบบซื้อแบบสดมาเลยครับ
อ๋อ
แล้วบางทีก็ที่เราจะเห็นจะเป็นแบบแห้งก็มีฮะ
ครับ
เวลาไปแช่น้ำแล้วมันก็จะพองครับ
ขึ้นมา
เป็นพองยุ่นๆเนาะแล้วนอกเหนือจากปลิงมีวังมียมมีน่านไหมคะ
ไม่ใช่แม่น้ำครับ
อันนี้ปลิงอันนี้ปลิง
ปลิงลอลิงครับ
ร้านของพี่ชื่อร้านอะไรนะครับ
ชื่อร้านตั้งจั่วหลีหัวปลาหม้อไฟ
ตั้งจั่วหลี
ตั้ง หัวปลาหม้อไฟ
อยู่ตรงใกล้วัดไตรมิตรนะครับ
อ๋อวัดไตรมิตร
แถวนั้นนะของกินอร่อยอร่อยเยอะ
ครับ
พี่แต่นี่เขาบอกมีสรรพคุณที่ดีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือ
ประโยชน์อะไรบ้างครับ
จะเป็นบำรุงเลือดพวกเนี้ยครับบำรุงร่างกายดีครับ
ครับ
บางคนก็ไปต้มกับพวกเก๋ากี้หวยซัว
เก๋ากี้
แล้วก็ทานด้วยกันอย่างเงี้ยฮะเป็นยาจีนฮะ
เกากี้หวยซัวยาจีน
เม็ดสีแดงๆครับครับ
ครับผม
เขากี้เม็ดแดงๆหวยซัวนี่
ให้คุณไก่อธิบาย
หวยซัวนี่อันไหนพี่รู้จัก
เป็นสีขาวๆครับ
อ๋อที่เป็นฝานฝาน
ถ้าเป็นแว่นๆนะครับ
อันนี้กินไปแล้วสรรพคุณมันช่วยบำรุงเลือดนะครับ พวกยุงก็จะชอบมากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่บำรุงเลือดในตัวเรานะครับเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งซิของคุณ
ครับผม
คิงอันนั้นเป็นอะไร
อันนี้สำเร็จรูปแล้วครับผม
นี่คือนำมาประกอบเป็นเมนูอะไรครับผม
อันนี้เป็นปลิงน้ำแดงครับต้มกับเห็ดหอมครับ
เวลาเสิร์ฟคือเสิร์ฟแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วตัดเอาใช้ช้อนตัดใช้มีดตัด
ไม่ฮะปกติถ้าเราทานในร้านเราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
อ๋อหั่นชิ้นพอดีคำไม่ได้ให้ตักทานง่ายๆ
ใช่ครับใช่ฮะจะเล็กกว่านี้ครับ
เห็นเขาว่าแพงนะ
แพงมาก
จานเท่าไหร่พี่
อย่างนี้
ก็อย่างนี้ก็เป็นพันนะครับ
โอ้โห
เป็นพันครับ
ไม่รวมเห็ดใช่ไหมครับ
ไม่รวมครับ
พี่ดำๆนี่คือมันไหม้ปะคะ
ไม่ใช่ครับเป็นสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติค่ะ
กินได้กินได้ครับ คือปลิงดำจะสรรพคุณดีกว่าปลิงขาวด้วย
ครับ
เราต้องคัดนะครับ
เท่าไหร่พี่พันเท่าไหร่
ก็คือราคามันก็จะมีขึ้นลง
แล้วแต่
กิโลเท่าไหร่ครับกิโลเท่าไหร่กิโล
กิโลหนึ่งก็ประมาณ
100 กรัม
ราคาไม่ใช่ว่าเป็นหน่วย
เป็นพันกว่า
2,000อะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับ
กำละบาท
พี่คนนั้นเอาปิง
ราคาก็ใกล้เคียง
พี่ฮะ
กับฉลาม
คนนั้นเอาปิงควายเขากินแล้วกันนะครับพี่ครับนะฮะราคาก็ไม่ต่างจากหูฉลามนะ
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นสรรพคุณทางยาด้วยที่เขา
ใช่ครับ
เชื่อกันอย่างนี้ เอางี้ดีกว่ากติกาของเราในวันนี้นะครับ จะให้นะฮะทั้ง 4 ท่านนะครับท้าช็อปกินปลิงทะเลน้ำแดงนะฮะแต่คู่แรกจะให้เป็นฝ่ายชายก่อนเรามีเวลาให้ 3 นาทีเอาล่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เชิญคุณน้ำกับคุณน็อตเข้าประจำที่เลยนะครับนะฮะ
เดี๋ยวพี่นิดอยู่ข้างหลังนะครับคอยให้กำลังใจ
ครับ
เอาละครับ เมื่อได้ความรู้กันพอประมาณ ก็จะเห็นว่าเจ้าปลิงทะเลน้ำแดงนี้ เป็นของแพงและหาทานได้ยาก แต่ถ้าดูจากรูปลักษณ์ของมันแล้ว มันช่างน่าสยดสยอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรอบแรกนี้ ใครจะได้คะแนนไปครับ
พร้อมแล้วนะครับ มีเวลาให้นะฮะ3 นาทีนะครับ
แล้วแข่งกัน
พี่น็อตคำหนึ่ง
กินไปเรื่อยๆ
ตัวเลย
กินไป
โอเค
เรื่อยๆกินไปเรื่อยๆพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับจับเวลาครับ
อ้าว อ๋อตายหมดมาก
เราช่างทั้งจานนะน้ำก็ช่วยได้นะ
ก็เหรอ
วาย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 
เขาเรียกว่าเจียโป้ใช่ไหมพี่กินแล้วบำรุงนะเจียโป้
เจียป้อเหรอ น็อตกินน้ำได้ละ
โอ้
น็อตกินเถอะพี่น็อต
โอ้ยโอ้โหไปแล้วหนึ่งชิ้น
ทานวุ้นนะครับ
เหมือนทานวุ้น
ครับ
เหมือนทานแบบเอ็นหมูไงเป็นไงบ้างคุณน้ำรสชาติ
อร่อยนะ
โอเคนะ
อาไก่อากินปะ
เคยกินเคยกิน
โดนกินปะคะ
ดีนะครับ
อันนี้ก็เรียกว่าของดีนะ
ดีนะครับ
เฮ้ยเอาคืนมา เอาของเราคืนมา นี่ โอ้
เหมือนส่วนที่เป็นขาหมูแล้วเป็นหนังหนังอ่ะ
โหจะหอมมากเลยอะ น้ำแดงหอมมากเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง มีหมดแล้ว เดี๋ยวเขาเทลงไปตอนที่เหลือเอาไปแช่ เอาไปชั่งไว้เอาไปแช่ ผ่านไป1 นาทีนะครับ
มันอร่อยแล้วถามจริง
เออทำไมกินกันจังเลยอ่ะคือมันโอเค
อร่อยกรึบ
อร่อย
แบบเขาไม่ทัน
มัน ไม่มีกลิ่นครับเราล้างสะอาดครับ
ร้านพี่เขาแบบ
ล้างสะอาด
ล้างสะอาดด้วยผงซักฟอก
มันก็ คือปิงอยู่มันก็คือปิงอะพี่
มันก็คือปิง
กินแต่น้ำได้ไหม
กินน้ำได้1 นาทีครึ่งนะครับ
มันมีปิงอยู่หนูก็กิน
โอ้คุณน้ำใกล้แล้วครับ
ไอ้อ้วกครับ
ตัวน้ำชอบนะทานได้เนาะ
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
น้ำเป็นคนกินง่ายมากเลยอ่ะ
โอ้ คือจริงถ้าไม่คิดว่าเป็นปิงนะมันจะเหมือนแบบว่า
มันมีเวลานานๆอยากเราไม่ต้องการนะเนี่ย
ผ่านไป2 นาทีครับเหลืออีก1 นาทีครับ น้ำเขาก็แช่เขาชั่งน้ำทั้งหมดเลยนะ
จริงเหรอ
น้ำนะ
เออน้ำสดน้ำเลย น้ำเหมือนมากินดินเนอร์เลยอ่ะ ชิลมาก
2 นาที 20 วินะครับ โอ้โหกินน้ำโอ้โหดูเขายกซดเลย เหลืออีก30 วิครับ
เอาไปอีกเอาไปอีก
เหลืออีก30 วิ
กินแบบนี้อยู่แล้ว
มันอร่อยจริงเหรอ
เหลืออีก 15 วิครับ
เขามาเฉลยตอนหลัง
10 วิครับ
คือกระปุก
10 9 ต่อเขาชอบ โอ้โห นี่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยไม่ต้องชั่งเลยนะของคุณน้ำนี่เขามาเอาจานนี้ไปกินด้วยนะแปลว่ามันถูกปากมากเลยนะฮะน้ำ
มันอร่อยมาก
อร่อยนะฮะ
ถามจริงกินไม่เคี้ยวเหรอไม่เคี้ยวเหรอ
เคี้ยวดิ
จริงเหรอ
มันมีกลิ่นป่ะมีกลิ่นป่ะ
มันนิ่มไง
มันจะเป็น
แต่ต้องเคี้ยวละเอียด
กลิ่นเหมือนอารมณ์แบบว่าเหมือน กลิ่นของน้ำซุปมัน
เท่านั้นเองไอตัวปลิงนี่คือมันก็เหมือนกินเอ็นหมูกิน
ใช่เหมือนเอ็นหมูอะไรกรุบ
อ๋อเหรอ
ที่น้ำซุปอะครับ
น้ำซุป
ปรุงน้ำซุป
น็อตว่าไงน็อตพูดสิ
คือมันอร่อยรสชาติมันอร่อยอยู่แล้วคือรสชาติอร่อยอาจจะเป็นลักษณะของสัตว์ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกินอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆรสชาติมันอร่อยมันทานได้
ทานได้
แต่ที่สงสัยคือ มันกลืนเลยเหรอวะ
แล้วมันมีกลิ่นคาวมันมีไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลย
หอม
ง่ายกินง่าย
อยู่ตรงนี้ได้กลิ่นแบบซุปน้ำแดงหอมมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนดูจากจานแล้วนะครับคุณน้ำรับไป10 คะแนน
เร็วเลย
นะฮะ
น้ำกินอีกเหรอ
เราชอบไงอร่อย
มาโมกินต่อเลย
ลองกินต่อให้เหลือให้หมด
จบไปสำหรับรอบแรกโอ้โห ต้องบอกว่าคุณน้ำเนี่ยสุดยอดจริงๆกินหมดจานชนะไปแบบใสๆไม่ต้องชั่งเลยเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่แล้วช่วงหน้ามาดูกันว่าฝ่ายหญิงจะเป็นยังไง
ของผู้หญิงนะครับเรามีตัวช่วยนะฮะให้พี่ต้อมแล้วก็น้องโมนะไปหาใครในสตูก็ได้มานั่งกินแค่นั้นแหละไม่ต้องกินเอง เดี๋ยวไปเชิญมานั่งกินแค่นั้นแหละ
ใครนะ
ต้องเอามานั่งกินแทนเราแค่นั้นเอง
เหรอโมเรียกทอมมาสิ
ทอมกินตายเอาตายนะเนี่ย
ไปเรียกมากินแทนเราพี่ต้อมด้วยนะฮะ
เดี๋ยวให้หอมทีนึงมัน
เปลี่ยนมา
แหมคุณโมเล่นอ้อนซะขนาดนี้น้องเขาคงจะปฏิเสธไม่ออกละครับแต่กว่าจะยอมออกมาก็ยื้อกันอยู่นานก็ไม่รู้ว่าเขินกล้องหรือกลัวปลิงทะเลกันแน่ส่วนด้านคุณต้อมนั้นตัวช่วยไม่ต้องละครับตัดสินใจกินเองเลยแหมใจเด็ดจริงๆครับ
พร้อมแล้วนะครับ3 นาทีนะครับเริ่มครับผม
เอาเริ่มแล้ว
เวลาไปครับ
ช่วยน้อง
กินน้ำก่อนแล้วนะ
แกเรียก ได้กินได้ อ้าวเฮ้ย ทำไมเต๋าแตกอะ เต๋าแตกอะ
เต๋าแตกอะ
อร่อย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 
โอ้ป้อนน้ำน้อง
เต๋าแตกอะดูสิ
ลองกินก่อนเม็ดนึง
ลอง
น้ำไม่มิ้นซดน้ำก่อน
เฮ้ยกินเข้าไปเผื่อมันงอกออกมา
น้ำนี่ไม่มีเป็น
อีน็อตบอกมึงกินเข้าไปเผื่อมันจะงอกออกมา
เผ็ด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 
โอ้ดูดิ
อ่ะกระโถน
เป็นไงพี่ต้อมโอเคไหมพี่ต้อมไอพี่ต้อม
ป้าพี่ต้อมบอกโอเคมันกินง่ายเนาะเหมือนกินเอ็นเอ็นเนาะเอ็นเอ็นไหม
ไม่รู้กินแต่เห็ด
อ้าวกินแต่เห็ด
นี่ในแก๊งพอมีใครกินได้บ้างมาช่วยเร็วมีใครได้ไหมกินแล้วกินแล้ว
อร่อย
ต้อมสู้
ใจป้อนนะ
ๆไหมกึบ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 กึบไหมกึบไหม
ไม่ไหวแล้ว
ต้อมกินน้ำพี่ต้อมกินน้ำ
ซดน้ำไปด้วยกินไปด้วยนะ
ผ่านไปแล้วนะครับนาทีครึ่งครับ
เอาแต่น้ำได้ไหม
ได้ เหลืออีก1 นาทีกับ10 วิ
เอาเห็ดไหมเห็ดแก้เลี่ยนไม่เอาเลยนะเห็ดก็มีน้ำหนักนะเว้ย
ใส่ใกล้
เห็ด
เหลืออีก1 นาทีครับ รสชาติมันเป็นไงพี่ต้อม
มันเหม็นคาวอ่ะ
อ๋อที่นี่มีกลิ่นนิดนึง
ว้าย
เห็นไหมกินได้
ซดน้ำนะ ซดน้ำนะไม่
ไป
กดตรงไหนอ่ะกดไม่เป็นใช้ไม่เป็น กดตรงไหนเวลาถ่าย
รสชาติเป็นไงพูดซิรสชาติ
กดหน้าจอเลยเหรอ
จืดๆเหรออ๋อจืดๆ
ติ๊กโชว์ติ๊กโชว์ไม่เอาไม่จืดด้วย
เหลืออีก30 วินาทีครับเร็วๆเร่งเร็วๆ ต้อมเหลือ30 วิ
พี่ต้อมสั่นอ่ะ
เหลือ20 วิครับ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วไม่น่าเชื่อ
โอ้ชิ้นนั่นแหละ เหลือ10 วิครับ โอ้พี่ต้อมนี่ก็สู้ไม่ถอยนะ
พี่ต้อมมีสิทธิ์
10 9 8
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยต้อมแม่งเก่งว่ะ
โอเค เดี๋ยวเราสองท่านนั่งก่อนนะครับเราจะเอาหมดเวลาแล้วนะครับเอาทุกอย่างเทกลับไปในชามเพื่อชั่งนะครับเพราะดูสูสีมากนะฮะ
เอาละครับในรอบนี้ก็ถือว่าสูสีกันซึ่งต้องมาวัดกันที่น้ำหนักถ้าใครเหลือน้อยกว่าก็จะชนะไปนั่นเองเริ่มจากคุณโมก่อนเลย
อ่ะคิงนี่ของ ฝั่งของน้องโม
575 กรัมครับ
ครับผม นี่มันมีฝารองแม่
530
โอ้โห ยังชนะอีกอ่ะ
ยอด
น้ำไงน้ำแล้วกินน้ำไปนะ
คะแนนตกเป็นของพี่ต้อมนะครับผม
เอ๊
น้องมิ้นเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง นี่คือตั้งใจมาช่วยพี่โมกับพี่น็อตเลยเนาะ
จะอ้วก
เอาได้หอมเลยไม่ได้หอมเลยนะ
หอมก่อนเด้หอมก่อน ให้โมหอมก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปอ้วก
โอ้ แต่
หอมเหอะไม่เอาแล้ว
แต่เขาก็มีใจมาช่วยเรา
เขาไม่ถนัดไงไม่บางคนไม่ถนัดกินนะพี่เนาะแต่คนกินเขาชอบนะ
บางทีก็ไปผัด
มันอร่อยตรงไหน
ผัดกะเพราก็อร่อยมีหลายเมนูเลย
น้ำละพีพัดนี่เลือดพุ่งปี๊ดปี๊ด
เลือดเลยนี่
เส้นลงทันทีเลยครับ
นี่ไงเห็นไหม
ครับ
ของพี่ต้อมเป็นไงบ้างของพี่ต้อมเป็นไงความรู้สึก
โอเคไหมอ่ะ
ตอนนี้เลือดขึ้นหน้า
ร้อนเหรอร้อนเหรอร้อนเปล่า
ว่าไตพี่จะแย่เอาพี่ซดจิ๊กโฉ
มันร้อนชิกโฉบนะสินะฮะ
มันมีกลิ่นนิดๆน่ะ
แต่ก็มีล้างสะอาดมากเลยครับ
อ๋อนะฮะเอาละ
ถือว่ากินเก่งมากนะเพราะเราต้องยอมรับว่าเราทิ้งไปครึ่งชิ้นแล้วนะ ยังแพ้
เอาขึ้นมาจ้า
แพ้แล้ว
แพ้ไปแล้วเพราะถ้ามันชนะเนี่ยจะบอกว่ามันทิ้งไปครึ่งหนึ่ง
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่านอกจากนะฮะเมนูปลิงน้ำแดงยังมีเอาไปผัดกะเพราแล้วมีอะไรที่ร้านมีเมนูปลิงอะไร
ก็ปลิงจะทำได้หลายอย่างนะมีน้ำแดง
ครับ
เป็นผัดกะเพราหรือว่าเป็น เป็นตุ๋นอะไรพวกนี้ทำได้หมดใส่กับ
มันดับกลิ่น
ใส่กับเพาะปลา
มันมีความเผ็ดแก้เลี่ยน
ได้ใช่ครับได้หลายอย่าง
พี่ร้านเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวัน
หากี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณ 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับ
โทรไปจองโต๊ะไหน มีเบอร์ไหมเบอร์ที่ร้านโทรไปถามทาง
คุณไก่ต้องอธิบายต่อนะฮะเบอร์คังหยี
คังหยี
ซาลัก
02 หยีซาลัก236
ซีโปชิกซา
ซีปอย48ชิกซา73คังยียีคัง
ไอ้คังยีไม่ต้อง
แล้ววันนี้ พี่นิด
ชื่อพี่นิด
มีเมนูอื่นมาฝากด้วยใช่ไหมไหนครับพี่
ของเราก็จะมีปลาดิบจีนนะครับ
ปลาดิบจีน
ก็คือเซซามิของญี่ปุ่นแต่ว่า
ญี่ปุ่น
ของจีนนี่ก็คือต้นตำรับเรียกว่าหือแซ
ไม่ต้องลวกเลยใช่ไหมฮะ
ปลาดิบจีนได้
ทานได้เลยครับ
อุ้ยอันนี้กะหล่ำจีกะหล่ำจี
สัวเถาครับ
อันนี้
กะหล่ำจีสัวเถา
ไก่ชอบมากกะหล่ำจี
ชอบ
คืออะไรครับ
กะหล่ำจี
เป็นขนมของจีนโบราณ
หอยเชลล์เลย
หอยเชลล์
กะหล่ำจีนี่มันคือมัน
เป็นแป้งข้าวเหนียวครับแล้วก็
แปบเลย
ใส่ถั่วกับงานะครับ
ใส่ถั่วกับงานะครับกะหล่ำจีอันนี้แบบสูตรซัวเถาเลย
สูตรซัวเถาก็คือไม่ทอดครับ
กะหล่ำจีนี่คือถ้าสูตรซัวเถาจะไม่ทอดดีนะไม่อมน้ำมันด้วยนะฮะ
เขาให้กินอันนี้
อันนี้เป็นนึ่งเหรอพี่
นึ่งครับ
นะ
ปลาเป็นไงบ้างใครกินปลาแล้ว
กินปลา
กรอบดีครับเหมือนแตงกวาครับผม
ไม่ใช่กินแตงกวา น้ำจิ้มนี่เป็นอะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นบวยกอแล้วก็มีถั่วมี
บวยกอ
พริกเผาครับ
บวยกอเป็นอะไรครับ
น้ำพริกบ๊วย
น้ำพริกบ๊วย
อ๋อเป็นหวานหวาน
ใช่ครับแต่ผสมกับพริกเผาครับ
มีชีกอไหมคะชีกอ
จานนี้ที่ร้านขายเท่าไหร่ครับพี่จานปลา
400 บาทครับ
400โอเคนะ
แล้วก็กะลาจี120ครับ
120
อร่อยมากคนละจีขอยไปทานอร่อยมาก
อร่อยครับอร่อย
ฮะก็แวะไปได้แล้วก็โทรไปถามทางได้นะฮะ
เบอร์อีกที
ทั้งยี่ยี่จิกยี่ยี่ยี่จิกจิก
โอ้ยเดี๋ยวผมบอกเบอร์อีกทีนะครับ 022364873 ครับ
โทรไปได้นะครับ
พี่นิด
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่นิดมากเลยน่ารักมากเอาเมนูเด็ดๆมาฝากเราด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่นิดครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
พี่นิดปิดรายการกับเรานะครับพรุ่งนี้นะฮะกลับมาพบกับเกมส์ดารา ชะลาล่าได้ใหม่เป็นฮาโชว์นะฮะพี่นุ้ยเชิญยิ้มมาฮาแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ